ผ่านมาปลายสัปดาห์เปิดตัวแล้วนะครับสำหรับ The Face Thailand Season 2
ใช่แล้วค่ะ ก็หลายคนจับตามองนะคะ ว่าใครจะได้เป็น mentor ในซีซั่นนี้นะคะ แน่นอนค่ะแชมป์เก่าอย่างพี่ลูกเกดนะคะ ก็ยังเป็น mentor ในซีซั่นนี้นะคะ แต่ว่าที่เพิ่มเติมมาอีก 2 ท่านเลยนี่ค่ะ คุณบีน้ำทิพย์นะคะ กับคุณคริสหอวังเนี่ยละค่ะ ที่มาเป็น mentor ประจำปีนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้นางเอกสาวสวยอย่างคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะคะ มาร่วมเติมเต็มเป็นสีสันให้กับรายการด้วยนะคะ กับ The Face Thailand ซีซั่นที่ 2 ค่ะ ก็เขาบอกว่าปีนี้นะคะ ก็คนให้ความสนใจมาสมัครเยอะมากเลยนะคะ ร่วมสมัคร 500 คนค่ะ ซึ่งทีมงานคัดเลือกให้เหลือ 50 คนนะคะ แล้วก็จะเหลือเพียง 15 คนในวันแรกที่ออกอากาศด้วยนะคะ ซึ่งทั้ง 3 mentor นะคะ บอกว่าการแข่งขันจะเข้มข้นขึ้นแน่นอนเลยค่ะ รับกันความแซ่บความสนุกนะคะ อันนี้เรามีเสียงสัมภาษณ์ของ mentor ด้วยค่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ เรื่องงานก็เรื่องงานเรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัวทำยังไงก็ได้ที่รายการจะมันและแซ่บและคนดูจะไม่ผิดหวัง
แต่นี่เขาขู่ แต่นี่เขาขู่มาแล้วนะ ว่าเราสองคนมาใหม่
ว่า
ตอนแรกๆก็รักกันอย่างนี้
มาใหม่ เอาเหรอ
อย่าลืมนะคะว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันเป็นการแข่งขัน
ต้องคอยดู
มันเป็นอยู่3ทีมค่ะ ช่วงแรกเขาก็อาจจะจับมือกันก็ได้ ใครจะไปรู้อาจจะเขี่ยทีมลูกเกดออกไปทีละคนก็ได้ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ต้องไปฟาดฟันกันเอง แต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันเป็นการแข่งขันกันค่ะ เพราะฉะนั้น
ระวังตัวให้ดี จริงๆจริงๆก็ไม่นะครับ เราก็ยินดีที่จะทำทุกอย่างเพื่อคุณภาพและความสุขของคุณผู้ชม
นั่นแหละครับ ติดตามนะฮะ 17 ตุลาคมนี้เริ่มออกอากาศทางช่อง 3 Original นะครับ
ค่ะ
The Face Thailand Season 2 ปิดท้ายกันนะ